สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิบแบบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยก็จะมาอยู่ในเกม LOL Wild Rift นะครับซึ่งวันนี้จะมาเล่นแชมเปี้ยนตัวใหม่นะครับเป็นตำแหน่ง support นะครับนั่นก็คือ Leona นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยไปดูด้วยกันนะครับว่า support ตัวนี้เนี่ยมันจะเก่งขนาดไหนนะครับผม Let's go สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบดูการแข่งขัน LOL Wild Rift นะครับวันนี้เนี่ยการแข่งขันจาก Codashop Global Series นะครับจาก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ทีมตอนนี้เนี่ยเหลือ สี่ ทีมสุดท้ายแล้วนะครับผมซึ่งเขาจะมีการถ่ายทอดสดการแข่งขันนะครับวันที่ ยี่สิบ มีนาคมหรือว่าพรุ่งนี้นั่นเองนะครับผมผ่านเพจ Codashop นะครับ ซึ่งระหว่างการถ่ายทอดสดนี้ครับก็จะมีการแจกของรางวัลอย่างเช่น Wildcore ในเกม LOL Wild Rift เอาไปซื้อ skin ได้นะครับซึ่งแจกกว่า หกหมื่น Wildcore นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผ่านเพจ Codashop การแข่งขันนะครับผม ยี่สิบ มีนาคมนี้เริ่มตั้งแต่เวลา สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ
You are on the mirrored side of the map.
อ่ามาแล้วนะ ครับ
The lanes are swapped.
นี่เอาจริงๆนะเนี่ยตัว Leona นี่นะครับถ้าสมมติว่าใครเคยเล่นใน
Welcome to Wild Rift.
พี ซี เนี่ยต้องบอกนะครับว่ามันเป็น meta ของ support นะครับผม คือมันค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ มาดูด้วยกันว่าใน Wild Rift เนี่ยมันจะเก่งเหมือนใน พี ซี หรือเปล่านะ ครับ
Minions have spawned.
มา ก็จากที่อ่านมาในรีวิวเนี่ยรู้สึกว่าเขาบอกว่า
Danger.
Leona ใน Wild Rift เนี่ยไม่ค่อยอึดเหมือนใน พี ซี นะครับผมก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นแบบเขาเรียกว่าใน Wild Rift ก็คือก็คือ Wild Rift ไงนะครับผมใน พี ซี ก็ใน พี ซี นะครับแต่ใน พี ซี เนี่ยอึดมากนะครับผมนี่ท่าหนึ่งครับ กดปุ๊บโล่ทองเวลาเราตีขั้นต่อไปเนี่ยจะเป็นการเอาโล่กระแทกหน้ามันนะครับผมติด stun นะท่าหนึ่ง stun นั่นเองนะครับ แล้วก็อัพหนึ่งนำหรือว่าสองนำก็ได้นะครับผมแล้วก็อัพสามตามทีหลังเลยนะครับถ้าสามเนี่ยเป็นการปาดาบนะถ้าสมมติว่าเราปาดาบโดนเนี่ยเราจะเป็นเอาตัวเราพุ่งเข้าไปนะครับ เฮ้ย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  เฮ้ย carry เราแหลมเกิน
First blood.
เอาโล่ชนไปหนึ่งทีอ้าวเรียบร้อย
Ally slain. Ally slain.
carry ไคสะเราแตก <laughs> โอ้ ท่าสามเนี่ยเอาไว้เปิดนะเวลาจะเปิดก็คือปาดาบใส่มันนะครับผมแล้วตัวเราจะพุ่งไปหาตัวที่เราปาดาบโดนนะครับ
Danger. Danger. Danger.
มาครับคุมกลางน้ำครับผม
Bottom turret is under attack.
ท่าสองเนี่ยเวลาเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการชาร์จพลังรอบตัวเรานะครับแล้วก็จะระเบิดออกมานะเนี่ยท่าสองนะครับแล้วก็ มันจะระเบิดแบบนี้นะครับผมปาดาบพุ่งไป เอาโล่กระแทกหน้ามันหนึ่งทีโอ้โหบรัมมีเกาะอีก ไคซะเรามีฮิวเออผมไม่ตายอ้าววาย
Enemy slain.
มา
You have been slain.
โอเคอย่างนั้นผมก็ได้ไอเทมกดเกาะแล้วนะครับผม ไคซะเราได้คิว คือเล่น Leona เนี่ยอย่ากลัวตายนะครับต้องกล้าเปิดให้เพื่อนนะ เนี่ย combo ไปดีระเบิดครับผมผมยังไม่กด ulti นะ เฮ้ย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  ulti ตรงนี้เลย ปื้ม stun เอาโล่กระแทกหน้าไปหนึ่งที เฮ้ยมันไม่ตายอ่ะเพื่อน เออบรัมมันตายครับผมสวยงาม มากิดแบบบัตรตัวเปิดมาแล้ว เอาดาบ เอาดาบเกี่ยว เอาโล่กระแทกหน้าไปหนึ่งที โอ้ผมตายว่ะ เฮ้ยมันจะตายแล้วเลี้ยวไอโอเลน่ายังไง ฆ่ามันไหม เออต้องอย่างนี้เพื่อน โอ้ ตายหมดตีครับผม เฮ้ยเฮ้ยรู้สึกว่ามันจะเอามังกรนะไอตัววายเห็นอยู่นะครับ เล่น Leona อย่ากลัวตายนะครับผม ต้องกล้าเปิดให้เพื่อนนะครับยิ่งถ้าเพื่อนเราตายไม่เป็นไม่มีปัญหาหรอกนะครับผมแต่ถ้า เพื่อนได้คิวก็ถือว่าคุ้มนะ จังหวะนี้ปาดาบ เอาโล่กระแทกหน้าไปหนึ่งที โอ้ไม่มีใครมาช่วยเลยเลยว่ะมีแค่เรากับไคซาครับผม ulti ก่อนตายเออสวย carry เราได้ kill ครับ ได้ไหมไคซา สวยอยู่ โอ้โหตายว่ะแต่ถือว่าคุ้มนะครับมันมันมันไม่คุ้มมากมากเท่าไหร่หรอกแต่คือแบบ carry เราได้ kill อะถือว่าโอเคแล้วนะครับผม มาครับกิบแบทบัตตัวเปิด กิบแบทบัตตัวเปิดรอครับ มันมันเปิดไม่ได้เพื่อน <laughs> คือป้อม Wild Rift นี่คือตีโคตรแรงนะครับผม อย่าไปห้าวหาในป้อมมันนะ เอ่อ combo มันง่ายๆนะครับก็คือกดสอง สาม หนึ่ง ulti นะครับผม ถ้าหนึ่ง cooldown เร็วด้วยนะครับ โอ้โห โอเลน่าเราตรงกลางเราโดนเลยว่ะ ตรงกลางเราโดนว่ะ I'm on my way I'm on my way ครับ I'm on my way มามามาไอ้มังกรไม่ยอมกลับ ปาดาบอืม stun โอ้โห combo สวยงามพอดีเป๊ะครับผม นี่ไง มาสเตอร์ยีเออเอามันไอ้ศพไหม มันไม่กล้าเข้ามานะครับ โอเคถือว่าเมื่อกี้เราเปิดสวยมากๆเฮ้ยลิปฮอลโลนี่หว่า ผมต้องไปช่วยโซนให้นะลิปฮอลโลเนี่ย เพราะว่าจำเป็นนะครับ <laughs> คือ objective เกม Wild Rift นี่โคตรสำคัญเลย <laughs> kill อาจจะไม่ต้องเป็นแต่ objective ต้องได้อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคมากลับบ้านซื้อของ มาครับผมกิดแบบัตตัวเปิดมาแล้ว กิดแบบัตตัวเปิด ก็มาดิเฮ้ยโดนว่ะ ผมฟิกกดเกาะให้เลยครับผมใครสะอย่าตายหนีไป ใครสะได้คิวโอ้โห เนี่ยดูดิมันบางนะเว้ยคือถ้าเป็นใน พี ซี อ่ะผมบอกเลยว่าไม่ตายนะครับ Leona แบบเมื่อกี้ แต่คือใน Wild Rift นี่คือบางมากงง สแกนวาดไปหนึ่งทีมีวาดเต็มด้วยตรงนี้ มังกรอยู่ตรงนั้นนะ มาครับผมเดี๋ยวผมเปิดเองเพื่อน ถ้าจังหวะมันได้เดี๋ยวผมเปิดเอง <laughs> ตายเราไม่กลัว เรากลัวไม่ไม่ไม่ตาย <laughs> เข้ากันแล้วเหรอมาไอ้บัมเลือดน้อย นี่แน่กด ulti โอ้โห ulti แหมพลาดไปนิดนึงครับ
Unstoppable. Double kill.
โอเคมาสเตอร์ยีไหลสวยอยู่กด
Triple kill.
ฮิวให้ไปหนึ่งที
Dragon has spawned.
เฮ้ยเฮ้ยไอ้วายมันมาว่ะมันตายสี่เพื่อน
Enemy slain. Godlike. Enemy killing spree.
โอเคเดี๋ยวผม
Shut down.
ดักคลิปนะครับ ก็มาดีครับผมเฮ้ย เดี๋ยว
Enemy rampage.
ตัวผมบางขนาดนี้เลยเหรอ เนี่ยผมเลือดเกือบเต็มนะวายมันทำผมตายได้เลย <laughs> อะไรวะ ผมบอกเลยว่า <laughs> น่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับ ที่แบบเขาบ่นกันนะว่า Leona มันมัน บางมากใน Wild Rift นะครับผม
Enemy turret destroyed.
คือบางเกินเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวต่อไปผมก็
Retreat.
ผมว่ามันน่าจะเอามังกรนะครับ
On my way.
เนี่ย ชัวร์เลยนั่น ไง
Attack the dragon.
บนแบบมันเอามังกรแล้ว เดี๋ยวผมจะวิ่งไปเปิดเองกิดแบทบัตตัวเปิด
Group.
<laughs> พร้อมบวก
The enemy team has slain the dragon.
โอ้โหมันได้มังกรว่ะเราแฟด ulti ปื๊บโดนสองจังหวะนี้นัว
Enemy slain.
นัวแบบงงๆเรากดเกราะให้เอ
Enemy is unstoppable.
อเราชนะไฟว่ะ
Enemy slain. Enemy slain.
สวยงามครับผมเอ อ
Double kill.
ดูครับผม assist ไปสิบหกนะจากยี่สิบเอ็ดนะครับผม
Enemy slain. Baron Nashor has spawned.
ถือว่า ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ อืม
I will protect.
มาครับผม
Enemy turret destroyed.
มาสแกนวาดให้เรียบร้อยครับผมไม่มีวาดนะ คือผมว่า Leona เนี่ยน่าจะต้องได้รับการ buff นะครับผม รู้สึกว่า stun อะไรมันก็ดูแบบไม่ค่อยจะนานด้วยนะถ้า ulti ของมันนะครับ
On my way.
แล้วก็ค่อนข้างบางนะ ด้านล่างเอากันอีกแล้ว
On, on my,
มา
on my way.
มาครับด้านล่างไม่กลับด้วยไม่กลับกันใช่ไหม
Engage. Engage.
แพททีออนไม่กลับใช่ไหม ulti ปื๊บ slow ไปหนึ่งทีจังหวะนี้นัว จังหวะนัวมาแล้วครับผมเรากดเกาะกด
Bottom turret is under attack.
มาเลยครับกดฮิวไปแล้ว เอ้า
Killing spree.
เฮ้ยนัวนัว
You have been slain.
แล้ว ทำไมมันต้องเป็นผมตลอดเลยครับเนี่ย
Killing spree. Double kill.
ถามจริง เอาให้หมดเพื่อนฆ่ามัน
Rampage.
เอ
Enemy slain.
อ คือฝั่งผม ไม่มีใครตายเลยยกเว้นผม
On my way. Attack Baron.
ทำไมมันต้องมาฆ่า support แบบผมวะเนี่ย
On my way. On my way.
อ่ะน่าจะได้บาลอนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะเพราะว่าเขาตายหมดเลยนะ อีกตัวนึงไม่รู้อยู่ไหนนะครับ อื ม รอจังหวะนะครับผม เนี่ยหมอมี buff Baron เนี่ยยังไงเรา fight เราก็แทบจะชนะนะผมว่า ไปสแกนวาดนะครับ บวกกันอีกแล้ว มามา เราปาดาบ ulti ไอวายนี่ฆ่าเราเยอะใช่ไหม เออ
Enemy slain.
ไอวายนี่คือเอาผมไปเยอะมากผมจำได้เลยครับ
Shut down.
<laughs> ตอนนี้เรา assist ยี่สิบเอ็ดจากยี่สิบหกนะครับผม ถือว่าเยอะอยู่นะ ก็ตำแหน่ง support ก็จะอารมณ์ประมาณนี้แหละนะครับผมใน Wild Rift นะครับ ก็คือ เข้าไปตายแทนเพื่อนอะไรให้แบบให้ carry เราเกิดให้ได้อะหน้าที่ของ support เกมนี้นะครับ ด้านบนเอาไม่นั่นอ่ะโอ้โหวาดเต็มเลยครับ นี่ไง มาผมทำลายให้หมดวาดเนี่ย
Unstoppable.
วางกันไว้เยอะเหลือเกิน
Engage.
นี่อ้อมหลังได้เลยเนี่ย อ้อมหลังได้เลยเนี่ย
Turret destroyed.
อ้อมหลังได้เลยนั่นนะเอาแล้วทำไมป้อมตีผมเลยครับ <laughs> ผมงง
Enemy slain.
เข้ากันเข้าป้อมกันสี่ห้าคนแม่งตีผมเฉย
Dragon has spawned.
ไม่ไหวแล้วผมจะแตก ปาดาบไปหนึ่งที
Rampage.
นี่แน่เอ
Enemy turret destroyed.
อ เรียบร้อยครับหมดตี้สวยงาม
Double kill.
จบเกมครับผม
Unstoppable.
แน่นอน
Enemy turret destroyed.
assist ไปยี่สิบห้าจากสามสิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่า
Enemy turret destroyed.
ผมก็ว่าผมมันมีสิทธิ์ลุ้น เอ็ม วี พี อยู่นะเกมนี้นะครับ โอ้แพตติออนมาว่ะ
Dominating.
แพตติออนมาใช่ไหม ขอกระแทกหน่อย เอ้า
You have been slain.
<laughs> ผมตายก่อนจบอีก โอ้ เกมนี้นี่คือแบบเกิดมาเพื่อตายจริงๆนะครับผม โอเค เรียบร้อยได้ rank S ด้วยนะครับ ตายเยอะแต่ได้ rank S นะ เพราะว่าเราก็ทำหน้าที่ของ support นะครับผม นี่ อ่ะ สุดยอด สุดยอดเกมนี้ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เล่นสนุกนะครับ Leona นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปซื้อได้นะสำหรับคนที่เป็น main support นะครับผม ยังไงก็ตัวนี้น่าจะเล่นได้ยาวๆนะครับ แต่รอ จี เอ็ม buff นิดนึงแหละผมว่านะครับผม ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ